ฮัลโหลทุกคนเมนูถาดมาอีกแล้วจ้ากับเมนูบะหมี่ถาดเกี๊ยวปูเสิร์ฟกับหมี่หยกและเส้นบะหมี่สีเหลืองเหนียวหนึบเคี้ยวเพลินวางกับเกี๊ยวปูอวบๆชิ้นใหญ่ๆเคี้ยวเต็มคำทำไม่ยากเลยนะจ๊ะเวลากินปรุงรสให้เผ็ดเปรี้ยวถึงใจเมนูนี้จะทำขายเจ๊หมูก็แนะนำนะเพราะสามารถนำไป adapt เป็นเมนูเด็ดประจำร้านได้เลยจ้ะส่วนใครที่ชอบกินเกี๊ยวปูอวบๆฉ่ำๆต้องกดแชร์สูตรนี้ไว้เลยนะจ๊ะฟินแน่นอนไม่รอช้าเราไปจดสูตรแล้วเข้าครัวกันเลย ขั้นตอนแรกโขลกส่วนผสมกันก่อนใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยลงในครกโขลกส่วนผสมให้ละเอียด เมื่อละเอียดดีแล้วเตรียมไปทำเกี๊ยวปูกันเลยใส่หมูสับติดมันลงในถ้วยผสม ตามด้วยหมูเด้ง เนื้อปู ส่วนผสมที่โขลกไว้เมื่อครู่ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาล น้ำมันงา พริกไทยป่น คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยจ้ะใช้มือช่วยนวดได้เลยนะเพื่อให้ไส้ของเราเหนียวดีนั่นเองเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีเตรียมไปยัดไส้เกี๊ยวเลยจ้า เตรียมแผ่นเกี๊ยวไว้ให้พร้อมนะคะจากนั้นวางไส้ที่ผสมไว้ตรงกลางได้เลยค่อยๆห่อแผ่นเกี๊ยวเข้าหากันเป็นลูกกลมๆ เรียบร้อยเตรียมไปต้มกันเลยจ้ะขั้นตอนการต้มตั้งหม้อรอให้น้ำเดือดสักเล็กน้อยจากนั้นนำเกี๊ยวใส่ลงไปได้เลยยังไม่ต้องคนนะจ๊ะรอให้เกี๊ยวสุกจับตัวกันเล็กน้อยก่อนแล้วค่อยคนไส้จะได้ไม่แตกกระจายเมื่อเกี๊ยวเริ่มสุกจับตัวกันดีคนส่วนผสมให้สุกทั่วกันเลยจ้าเมื่อเกี๊ยวสุกดีแล้วนำไปพักไว้ก่อนนะมาต่อที่ผักกวางตุ้งเมื่อน้ำร้อนดีแล้วนำผักกวางตุ้งลงไปลวกได้เลย ลวกไม่ต้องนานนะจ๊ะเมื่อผักมีสีเขียวสดดีนำขึ้นสะเด็ดน้ำได้เลยจ้ะ ตามด้วยบะหมี่เหลืองใส่ลงตะแกรงลวกได้เลยจ้ะ เมื่อบะหมี่เหลืองนุ่มดีแล้วนำขึ้นสะเด็ดน้ำนะคะ มาต่อที่เส้นหมี่หยก ลวกจนนุ่มดีก็นำขึ้นสะเด็ดน้ำได้เลยจ้ะเท่านี้ก็เรียบร้อยไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยพร้อมทานจ้าเมนูบะหมี่ถาดเกี๊ยวปูเสิร์ฟเป็นถาดแบบนี้เลยนะคะเจ๊หมูวางเสิร์ฟพร้อมเกี๊ยวปูที่ทำไว้ไข่ต้มจุกๆผักต่างๆฟินไม่ไหวเลยทุกคนถาดนี้เจ๊หมูกินหมดคนเดียวเลยนะคะฟินมากทำตามกันได้เลยค่ะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจ๊บยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยเจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ